กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุยกันทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนมาทำความรู้จักกับกระจกแห่งแอริเซดหนึ่งในวัตถุเวทมนต์ทรงอานุภาพและข้อมูลที่ผมรวบรวมมาถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย กระจกแห่งแอริเซดชื่อนี้นะครับเกิดจากการเล่นคำของ เจ เค Rowling ครับที่มาจากคำว่า desire ที่แปลว่าความปรารถนาครับที่เอามาสะกดกลับหลังกันเราจะได้เห็นนะครับว่าในกระจกนะครับจะมีคำอะไรบางอย่างจารึกเอาไว้ด้วยเช่นกันซึ่งถ้าหากว่าเราเอามาสะกดกลับหลังนะครับและเอามาแปลแล้วก็มันจะมีความหมายว่าคุณจะไม่ได้เห็นใบหน้าของคุณหากแต่คุณจะเห็นความปรารถนาในหัวใจดังนั้นนะครับมันอาจจะยิ่งทำให้เราเข้าใจถึงการทำงานของมันมากขึ้นการกลับหลังคำนะครับอาจจะบอกถึงความปรารถนาที่หยั่งลึกลงไปในหัวใจเช่นเดียวกับกระจกบานนี้ครับถ้าหากว่ามีผู้ที่เพียบพร้อมพึงพอใจที่สุดในโลกถ้าหากว่าเข้ามาส่องกระจกบานนี้เขาจะเห็นเพียงแค่ตัวเองเท่านั้นและแน่นอนมันเป็นไปไม่ได้ครับและนั่นแหละครับยิ่งทำให้เรารู้ว่ากระจกบานนี้ทรงอานุภาพมากแค่ไหนมนุษย์อย่างเราเองนะครับมักจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เราปรารถนาอยู่เสมอความอยากได้ความอยากมีความโหยหาและสิ่งเหล่านี้แหละครับที่เรามีกันอยู่ทั่วไปแต่ที่กระจกบานนี้มอบให้แก่เรามันมากกว่านั้นครับมันมองอย่างลึกเข้าไปในก้นบึ้งของหัวใจมันเป็นความปรารถนาที่แท้จริงของเราใช่แหละครับความปรารถนาพวกนั้นมันไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ครับและถ้าหากว่าเราต้องการจะย้อนกลับไปหาผู้สร้างของมันล่ะใครเป็นผู้ที่เล่นกลสร้างกระจกแผงๆแบบนี้ขึ้นมาผมเองนะครับต้องบอกตามตรงว่าในตอนนี้นะครับยังไม่สามารถให้คำตอบเพื่อนๆได้เนื่องจากข้อมูลในส่วนตรงนี้นะครับยังไม่ได้ถูกเปิดเผยมาแต่เราจะรู้แค่ว่ามันถูกสร้างขึ้นในช่วงสิ้นศตวรรษที่สิบเก้ากระจกบานนี้นะครับเป็นวัตถุเวทมนต์ที่มันถูกสร้างขึ้นโดยจิตวิญญาณแห่งความสนุกสนานอย่างแท้จริงเพราะมันเปิดเผยสิ่งที่ใจปรารถนามากกว่ากระจกธรรมดาและนั่นแหละครับทำให้มันพิเศษถ้าหากว่าใครสามารถล่วงรู้ถึงความปรารถนาแล้วใช้มันเป็นแรงผลักดันในทางที่ถูกและก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยความตั้งใจนั่นถือเป็นเรื่องดีครับแต่ตลอดเวลาที่ผ่านมานี้กระจกกลับไม่ได้ทำเช่นนั้นครับเพราะว่าบางครั้งแล้วการจับต้องความปรารถนาในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นมันโหดร้ายและยากเกินไปหลายๆคนเลยขอยอมจมปักกับมันและอยู่ในห้วงภวังค์แบบนี้ซะยังดีกว่าพวกเขาเหล่านั้นนะครับเลือกที่จะตายหน้ากระจกดีกว่าไปอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงที่โหดร้ายพวกเขายอมถูกหลอกกับความปรารถนาที่สิ้นหวังต่อมานะครับไม่มีใครรู้ว่ากระจกบานนี้มาอยู่ที่ฮอกวอตส์ได้ไงแต่ด้วยความที่อาจารย์หลายๆคนนะครับมักจะนำสิ่งที่ประดิษฐ์หรือสิ่งที่น่าสนใจกลับมาที่ฮอกวอตส์หลังจากการเดินทางมาด้วยเสมอก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่ามันอาจจะเข้าตาอาจารย์สักคนหนึ่งและเขานำกลับมาและนั่นแหละครับอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้มันถูกเก็บไว้ในห้องต้องประสงค์ตั้งแต่ปี หนึ่งแป ดเก้าหนึ่ง ต่อจากนั้นนะครับในปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด อัลบัส ดัมเบิลดอร์ในตอนนั้นนะครับเขาสอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดเขาเองก็เป็นหนึ่งในคนที่มองเข้าไปในกระจกครับและเขาก็เห็นความทรงจำกับเพื่อนรักของเขาและอดีตคนรักของเขาอย่างเกลเลตกินเดวอลที่พวกเขาทั้งสองคนทำสัญญาเลือดซึ่งกันและกันเพื่อเป็นอนุสรณ์ว่าพวกเขาทั้งสองคนจะไม่มีวันต่อสู้ซึ่งกันและกันและนั่นแหละครับทำให้เราเห็นได้ชัดว่าความปรารถนาที่ยังลึกลงในหัวใจของเขาและมันคือความสัมพันธ์ที่สุดแสนจะเจ็บปวดและในเวลาเดียวกันมันก็คือความปรารถนาด้วยเช่นเดียวกันครับหกสิบสี่ปีต่อมาครับอัลบัสก็นำมันออกมาและนำมันไปไว้ให้พ้นจากสายตาโดยการเก็บเอาไว้ในห้องเรียนร้างและในภายหลังเขาก็ได้ดัดแปลงให้กลายเป็นที่ซ่อนศิลาอาถรรพ์ในเวลาต่อมาต่อมาหลังจากนั้นครับมันก็ไม่วายถูกพบโดยแฮร์รี่พอตเตอร์ที่ตอนนั้นนะครับเขาใช้ผ้าคลุมล่องหนของพ่อของเขาเป็นครั้งแรกเพื่อแอบเข้าไปในเขตหวงห้ามเพื่อค้นหาข้อมูลของนิโคลัสเฟมเมลในตอนนั้นนะครับเขาหนีจากการตามหาของอากาศฟิลและทำให้เขาเข้ามาเจอกับกระจกบานนี้โดยบังเอิญเมื่อเขามาส่องกระจกบานนี้นะครับเขาก็ได้พบกับใบหน้าของพ่อและแม่ของเขาเป็นครั้งแรกเขาตื่นเต้นกับเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอย่างมากครับเขาจึงรีบพารอนมาดูด้วยเช่นกันแต่พอรอนมาเห็นนะครับเขากลับพบว่าตัวเองเป็นกัปตันควิดดิชและกำลังถือถ้วยแชมป์อยู่นั่นก็เป็นเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาครับรอนเองแอบน้อยใจอยู่ลึกๆครับที่เขาต้องอยู่ภายใต้เงาของพี่ๆของเขาเขาเองก็อยากให้ใครต่อใครมองเห็นเขาหลังจากนั้นนะครับโดยพลังของกระจกบานนี้มันก็มากพอครับที่จะนำตัวแฮร์รี่พอตเตอร์กลับมาหาความปรารถนาของเขาเพื่อให้เขาได้พบใบหน้าพ่อและแม่ของเขาแม้ว่ารอนจะพูดเตือนแฮร์รี่นะครับแต่อย่างที่เรารู้กันครับความปรารถนามันมีพลังมากมหาศาลครับที่ยากเกินกว่าจะควบคุมอยู่แล้วนั่นจึงทำให้แฮร์รี่หมกมุ่นอยู่กับมันมากขึ้นครับต่อมาในภายหลังอัลบัสเขารู้ว่าแฮร์รี่เขามองเห็นอะไรในกระจกเขาจึงบอกว่าเขาเห็นตัวเองถือถุงเท้าที่ทำมาจากผ้าขนสัตว์และก็บอกการทำงานของกระจกบานนี้ครับว่ามันไม่ได้สะท้อนภาพอะไรมากมายเกินไปกว่าความปรารถนาที่ยังลึกลงในหัวใจสำหรับเธอแฮร์รี่เธออาจจะไม่เคยรู้จักกับครอบครัวของเธอถึงได้เห็นครอบครัวของเธอยืนอยู่รอบๆอย่างไรก็ตามกระจกไม่ได้ให้ความรู้และความจริงและมันกำลังจะถูกย้ายและอย่าได้ตามหามันอีกการที่อัลบัสพูดกับแฮร์รี่นะครับมันก็เหมือนกับการช่วยเขาด้วยครับเพื่อให้เขาหลุดออกจากภวังค์และห้วงความฝันและรู้ไหมครับว่าการที่เขาบอกว่าเขาถือถุงเท้าที่ทำมาจากขนสัตว์นั้นทำให้แฮร์รี่นะครับคิดว่าอัลบัสเป็นคนที่พอใจในการใช้ชีวิตของเขาเขาเป็นคนที่ไม่ได้มีความปรารถนาอะไรมากมายแต่อันที่จริงแล้วไม่ใช่เลยครับมันถูกซ่อนเอาไว้ภายใต้ความเจ็บปวดที่สุดแสนจะทรมานเพราะกระจกที่อัลบัสเห็นแท้จริงแล้วอัลบัสทุกครั้งที่เขามองเขากลับเห็นคนที่เขารักอย่างเกลเลตกินเดวอลและการตายของน้องสาวเขามันไม่ได้เกิดขึ้นครอบครัวของเขาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทุกคนใช่แล้วครับมันเป็นความเจ็บปวดและทรมานแบบสุดๆอย่างไรก็ตามครับในปี หนึ่งเก้า เก้าเก้าสอง มันถูกใช้ในการเก็บซ่อนศิลาอาถรรพ์ครับอัลบัส ดัมเบิลดอร์สร้างเวทมนต์ไว้กับกระจกบานนี้และปล่อยให้กระจกบานนี้นะครับทำหน้าที่ของมันในการซ่อนศิลาและปล่อยให้กระจกแห่งแอริเซดนะครับมอบศิลาแก่ผู้ที่ไม่ต้องการมันแต่หากว่าใครปรารถนาพวกเขาจะเห็นเพียงแค่ตนเองสร้างทองจากศิลาและน้ำยาเอลิเซอร์แห่งชีวิตหรือที่เรารู้จักกันก็คือน้ำยาอมตะนั่นแหละครับแน่นอนครับว่าควีเรลที่ต้องการมันเขาไม่อาจจะพบอะไรนอกเหนือไปกว่าเขากำลังมอบศิลาให้กับโวลเดอมอร์และอย่างที่เรารู้กันครับถ้าหากว่าใครต้องการศิลาแต่เขาไม่ต้องการใช้มันคนผู้นั้นก็ควรค่าแก่การครอบครองครับควีเรลเลยสั่งให้แฮร์รี่มองหาศิลาครับแน่นอนครับว่าด้วยความที่เขาไม่สนใจที่จะใช้ประโยชน์จากมันตัวเขาเองจึงพบว่าศิลาตอนนี้นะครับกำลังปรากฏอยู่ในกระเป๋าของเขาอย่างน่าอัศจรรย์ไม่มีใครรู้ครับว่าหลังจากนั้นกระจกอยู่ที่ไหนไม่แน่นะครับว่ามันอาจจะอยู่ในห้องนั้นหรืออาจจะอยู่ในห้องเรียนเก่าเช่นเดิมแล้วก็ได้ เจ เค Rowling นะครับเคยบอกเอาไว้เรื่องเกี่ยวกับผู้ที่เคยส่องกระจกบานนี้มีอัลบัส ดัมเบิลดอร์ครับที่เขาส่องและพบว่าตัวเองยังมีครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันมีทั้งพ่อแม่และอารีอานาที่เธอกลับมาใช้เวทมนต์ได้ปกติและเขากลับมาคืนดีกับอัลเบอร์ฟอร์ดและแน่นอนครับเขาเห็นตัวเองและอดีตคนรักของเขาเกลเลตกินเดลวอล แฮร์รี่พอตเตอร์ครับเมื่อเขาส่องกระจกบานนี้เขาเห็นพ่อและแม่ของเขาและก็เห็นว่าตัวเองนะครับได้ศิลาอาถรรพ์ เฮอร์ไมโอนี่ครับที่เธอเห็นการพ่ายแพ้ของลอร์ดโวลเดอมอร์และการตายของเขาและเธอก็เห็นเพื่อนๆของเธอทุกคนไม่ได้รับบาดเจ็บและยังมีชีวิตอยู่และก็ยังเห็นตัวของเธอเองกำลังกอดอยู่กับรอนวิสลีย์อย่างโรแมนติกรอนครับเขาเห็นว่าตัวเองเป็นกัปตันควิดดิชผู้ซึ่งยืนเหนือพวกพี่น้องของเขาและแน่นอนว่าเขาเด่นและดีกว่าด้วย ควีเรลครับที่เขาเองเห็นว่าตัวเองกำลังยื่นศิลาอาถรรพ์ให้กับโวลเดอมอร์ และโวลเดอมอร์ที่เขาเห็นตัวของเขาเองทรงอานุภาพและเป็นอมตะโดยที่ไม่มีแฮร์รี่มาขวางทางเขาอีกต่อไปเป็นไงบ้างคะกับเรื่องราวของกระจกแห่งแอริเซดถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆของทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ